สงคราม ซอมบี้ โอเค ทหารทุกคนได้ยินข้าไหม ข้าคือหัวหน้าพวกเจ้า จังหวะนี้เจ้าต้องทำตามคำสั่งข้าเข้าใจไหม เข้าใจครับ โอเค ตอนนี้พวกซอมบี้นั้นอยู่ด้านนอกเรา เราต้องจัดการมันให้ตาย เตรียมพร้อม สาม สอง หนึ่ง มันมีเยอะมาก เราต้องระวังตัวไว้ ออกมาเลยทุกคน ไม่นะ ฉันตายแล้วเหรอ ไม่เป็นไรทุกคน ฉันจะเสียสละตัวเอง ตายซะ หน่วยทหารโปรดทราบ หน่วยทหารโปรดทราบ จงเตรียมรถทหารมาเดี๋ยวนี้ด่วนเลย รับทราบครับ มาแล้วครับ โอเค เยี่ยม ขึ้นมาเลยครับหัวหน้า ใจนะ รถพัง ทุกคนโปรดทราบขึ้นมาในรถให้หมด ได้เลยครับหัวหน้า ขึ้นรถหมดแล้วครับหัวหน้า โอเค ขึ้นรถหมดแล้วเราจะพาทุกคนหนีกัน เข้าใจไหม ครับหัวหน้า มาแล้ว ทุกคนได้ยินไหม พวกเราถึงฐานแล้ว ถ้าพวกเราถึงฐานแล้วกินอาหารแล้วก็อาบน้ำเรียบร้อยเข้าใจไหม ครับผม เป็นไงล่ะแป๊บเดียวก็ถึงด่านสามเราแล้ว โอเค ทุกคนลงมาได้เลย